ธนาเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก่อนจะเกิดเรื่องภาพที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะมันจะมีภาพตอนที่เขาไปเจอร่างของธนาที่เสียชีวิตครับ โดยเอาตัวไปส่งที่โรงพยาบาลธนาเนี่ยถูกทางด้านน้าฝาแฝดเนี่ยนะฮะใช้มีดแทงตายฝาแฝดสองคนเนี่ยคุณผู้ชมฮะชื่อว่าคุณอนุชากับคุณราชันส่วนหลานชายชื่อว่าธนาถูกมีดแทงเสียชีวิตแล้วถามว่าก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยมันต้นสายปลายเหตุมายังไงมันมาจากหลานเองเนี่ยก็คือธนาเมากระท่อมส่วนแฝดเองก็คือคุณน้าทั้งสองคนเมาเหล้าแล้วคนเมาทั้งคู่ตายเมากระท่อมคนฆ่าเมาเหล้าหลังจากนั้นเนี่ยแฝดเองเขาอ้างว่าหลานบุกเข้ามาแล้วอารวาสมาพังประตูด้วยอาการคุ้มคลั่งหลังจากนั้นจะทำร้ายน้าน้าก็เลยเอามีดแทงสวนกลับไปมันมีเสียงนะฮะของฝาแฝดวันนี้หลังจากที่ถูกจับกุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองก็ต้องป้องกันกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ฟังเสียงฝาแฝดสองคนนี้ก่อนฮะ
แท้บ่เนี่ย
หน้าคือกันบอก คือ ฝาแฝดโอ้
แฝดนรกแฝดนรกแม่นบ่ เออ
คุณผู้ชมฮะให้รู้ว่าเป็นแฝดดูนะฮะเป็นการให้สัมภาษณ์แบบชิลมากหลังจากฆ่าหลานกอดคอกันเลยเอาฟังเสียงต่อฮะ
ของเราอยู่ไว้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วใครเป็นคนฟันใครเป็นคนฟันกันเนี่ย ใครเป็นคนฟัน อนุชาเป็นคนฟัน ฟันไปกี่ที โอ้จำมาได้ดิบอกฟันบ่ยั้งว่ากันเถอะ แม่นบ่ฟัน
คุณผู้ชมครับล่าสุดอ้าวดูวงจรปิดหน่อยนะฮะเพราะชาวบ้านบอกแฝดสองคนนี้เขาจะเรียกกันแฝดนรกตามที่เมื่อกี้เจ้าตัวก็บอกชาวบ้านเรียกผมว่าแฝดนรกเห็นอะไรวงจรปิด
ภาพกล้องวงจรปิดมันจะเป็นภาพหลังจากที่เกิดเรื่องแล้วก็คือจะเห็นรถกู้ภัยเข้ามาตอนช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืน15นาทีแต่ตอนกู้ภัยมาเนี่ยเขามีการนำตัวของคนตายไปส่งโรงพยาบาลก่อนแต่พอเราไปตรวจสอบกล้องต่อฮะปรากฏว่าตำรวจยังไม่ได้มีการควบคุมตัว น้าคู่นี้เลยนะฮะน้าแฝดเนี่ยภาพวงจรปิดตัวที่2จะเห็นว่าน้าแฝดทั้งคู่เองมีการเดินออกจากบ้านลักษณะก็คือปั่นจักรยานไปซื้อเหมือนซื้อเหล้าอะฮะหลังจากที่ฆ่าหลานตัวเองแล้วก็ยังมีการไปซื้อเหล้าแล้วก็มากินเหล้าต่อที่บ้านอันนี้ตอนตี 3กว่าๆ 6:48 นาทีก็ยังเห็นตัวน้าเองยังใช้ชีวิตปกติอยู่ที่บ้านอยู่ ไปซื้อเหล้าต่ออีกฮะเข้าใจว่าคงกลับไปกินเหล้าตอนตี 3 6 โมงเช้าไปซื้อเหล้าอีกแล้วก็มีการกลับไปที่บ้านก่อนที่ตำรวจจะบุกเข้ามาตอน 7:03 นาทีจะเห็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาในพื้นที่แล้วก็ไปคุมตัวคู่น้าคู่นี้ฮะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราเดินทางไปที่วัดโนนสูงสะอาดนะครับเป็นที่ตั้งศพหลานชายก็คือนายธนาเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นบรรยากาศงานศพเนี่ยเราเจอแม่ของธนาก็คือคุณเกษราคุณเกษราก็บอกเหมือนกันว่าตัวน้าแฝดนรกสองคนนี้เป็นแอลกอฮอลิซึมคือติดเหล้าส่วนทางด้านลูกชายเองก็ยอมรับเนี่ยนะฮะลูกชายเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก่อนหน้านี้ก็ยอมรับว่าตัวของลูกชายเองเนี่ยก็คือฝั่งคนตายไปมีเรื่องกับน้าซึ่งเป็นแฝดนรกถามว่ามีเรื่องอะไรคือเวลาธนาเนี่ยเขาอาละวาดธนาเนี่ยเคยไปตีแฝดน้องนะฮะแล้วเข้าใจว่าทั้งแฝดสองคนเนี่ยเขาก็เลยเก็บกด หลังจากนั้นพอเมื่อคืนนี้ลูกชายเนี่ยบุกไปหาฝาแฝดคุณน้าก็เลยเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นแต่แม่ยอมรับว่าเสียใจเพราะตัวลูกชายเป็นเสาหลักเป็นฝ่ายหาเงินช่วยเหลือที่บ้านฟังเสียงแม่คนตายเนี่ยฮะ
พอดีตาป่วยน้องก็เลยขอกลับมาอยู่บ้าน เพื่อมาดูแลตาพอตาเสียแล้วขวบกับยายเริ่มไม่สบายแกก็เลยต้องอยู่บ้าน เพื่อดูแลยายแทนแม่เพราะแม่เป็นเสาหลักของบ้าน น้องชายสองคนคือเขาเป็นเหมือนแอลกอฮอลิซึมเขาไม่ได้มีอาชีพ ใช่ค่ะคือน้องน่ะหลังจากผ่ากะโหลกหัวแล้วใส่กะโหลกหัวเทียมน้องเพิ่งแข็งแรงเพิ่งเริ่มทำงานได้เป็นกิจจลักษณะเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เองค่ะเมื่อวานก่อนน้องจะเสียน้องยังเอาขนมที่เพื่อน ฝากมาให้ยาย ยังโทรวิดีโอคอล